คู่ที่ 5 ของรายการนะครับ น้ำตาลกับหลุยเจียครับเมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนัก 140 ปอนด์เท่ากัน ส่วนสูง 162 ต่อ 164 อายุ 23 ต่อ 36 นะครับ 20 ไฟต์ชนะ 14 แพ้ 6 หลุยเจียนั้น 3 ไฟต์นะครับ ชนะ 3 โอ้ชนะรวดครับ
ลำดับต่อไปครับจะเป็นการ มอบเงินช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่เวทีมวยป่าตองครับซึ่งได้รับการผ่าตัดครับคุณสมชายเจนรบครับ มอบโดย พี่ปอง สมปองพัฒบุรีครับ เป็นตัวแทน
นี่ครับน้ำใจของคนวงการมวยนะครับเอฟ คุณสมชายเจนรบนี่ถือว่าเป็นบุคลากรของสนามมวยป่าตองนะครับ ซึ่ง คนวงการมวยนั้นแสดงน้ำใจ นะครับตอนนี้ผ่าตัดอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วก็นี่ ผู้ขึ้นไปมอบช่วยเหลือก็เป็นพี่ปองนะ
สมปองพัฒบุรีพี่ชายของโปรเตอร์
สมปองพัด หนุ่มน้อยมาใหญ่
หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นะครับพี่ปอง
สมปองพัดบุรีครับผู้มากด้วยน้ำใจครับ มาดูคู่มวยหญิงครับ ที่ผ่านมา4คู่นี่พูดถึงอายุนะพี่ยนนะ <laughs> คนมีอายุนี่ชนะทั้งหมดเลย
วันนี้เป็นวัน
ผู้สูงอายุ <laughs> ในคู่นี้น้ำตาล23ปีนะ
ผู้สูงอายุหรือเปล่า
น้องน้ำตาล วันนี้เจอ36ลุยเจีย อ้าว จะเป็น <laughs> ตีไข่แตกหรือเปล่า โอ้ย นี่ครับ สาวน้อยปะแป้งครับสาวน้อยปะแป้ง แกค่ายศิษย์ครูเบิร์ตคือไม่ใช่ศิษย์ครูเบิร์ตนะพี่อ้อนนะแกเป็นลูกสาว <laughs> ลูกสาวของครูเบิร์ตครับ
<laughs>
นี่สอดสร้อยมาลา
สวยงามนะ
การไหว้รำไหว้ครู
ดูครับจังหวะสอดสร้อยมาลานะครับ
การได้รำสวยงามครับ นี่เด็กภูเก็ตเด็กภูเก็ต
ลูกหลานชาวภูเก็ตครับ
ลูกหลานชาวภูเก็ตครับ
แล้วก็ เป็นครั้งแรกของเขานะครับที่มาต่อยที่สนามมวยป่าตองแห่งนี้ แม่ แล้วเมื่อเช้านี้ โอ้โห
รุ่นนี้ถ้ารับหอกนะรับหอก นี่เขาบอกว่าข้ามวิกมาเลยนะ <laughs> ได้สิทธิ์ชิงแชมป์ด้วยนะป่าตองไฟไนท์
โอ้โห โสพลมานไม่เล็กครับเป็นกรรมการผู้ว่าบนเวที
แกเป็นเด็กน่ารักนะต้องบอกว่า น้องน้ำตาล นี่ครับคุณพ่อครับ ครูเบิร์ตครูเบิร์ต
ครูเบิร์ต
คุณพ่อแกโอ้โหทรงผมนี่จ้าบเลยพี่อ้น
<laughs> ยังวัยรุ่นอยู่ ก็ต้องบอกว่ามวยไทยนี่ เป็นทรัพย์สมบัติที่ถ่ายทอดกันโดยสายเลือดครับ
นี่รุ่นต่อรุ่นเลย
รุ่นต่อรุ่นนะครับ การสืบสานศิลปะแม่ไม้มวยไทย อย่างที่หลายคนบอกว่ามวยไทยอยู่ในสายเลือดครับโอ้โหน้ำตาถีบเลยครับ มอนยันหลักเลยครับโอ้ลูกนี้ชิงดำนี่ปิดกล่องเลยช้อยเก็บฉากเลยครับ
ก็คือไม่เห็นบ่อยนะที่ว่าพ่อเป็นหัวหน้าคณะแล้วลูกสาวมาต่อยมวยนะคือไม่มีไม่เยอะ
ใช่ ใช่ครับ
นี่เล่นท่าล่างแข้งขวาครับ คือเป็นมวยจังหวะฝีมือนะน้ำตาล ต้องดูว่าต้านความดุดันของหลุยเจียได้หรือเปล่าเท่านั้นแหละครับ
หรือเจียนี่ต่อยมา3ครั้งชนะรวดนะครับ โอ้โหโอ้โห
นี่ประเภทดุดันครับมา
อ้าว
36นะพี่อ้นนะ
โอ้โห
อย่าเรียกป้านะ
มาอีกแล้วครับ
<laughs> อย่าเรียกป้า เรียกพี่ได้ไหม อ้าว
โอ้โหแลกแยบกันเลยครับ
ไอ้นูคู่แรกนี่ก็33นะ
แกร่งไอ้นูนะแกร่งมากเลย
โอ้ ลุยเจียนี่พยายามจะโอ้โหกระแทกหมัดแย็บเจอหมัดแย็บของน้ำตาลน้ำตาลวางแข้งขวาลุยเจียล็อกได้แม่ พยายามจะคืนครับคืนไม่ได้แล้วครับน้ำตาลถีบไว้
พยายามจะถีบเหมือนกันครับลุยเจีย โยกโยกขยับครับตบด้วยฮุกซ้ายครับ
โอ้โห พยายามจะกระแทกหมัดแย็บซ้ายแล้ววางแข้งซ้าย ลุยเจียขยับเข้ามา หมดยกครับ ดูกับจังหวะก้าวเข้ามาถีบเลยครับโอ้โห จังหวะถีบซ้ายของแกไม่ธรรมดาครับแล้วลงล่างครับ น้ำตาล จังหวะหมัดขวา พยายามจะสาวหมัดเข้าใส่เหมือนกันครับลุยเจีย
แล้วครับมาดูยกที่2ครับ ใครจะคว้าแชมป์ครับน้องน้ำตาลนี่ข้ามฝั่งมาครั้งแรกเลยครับ อยากสัมผัสแชมป์ <laughs> แกลงโพสต์ว่าไงพี่รู้ไหมนักมวยพร้อมแล้วรอแต่กองเชียร์ <laughs>
ยกที่สองครับ ลุยเจียพยายามจะเบียดเข้ามาน้ำตาลวางแข้งขวาแล้วครับหลวมไม่ได้นะครับ
ต้องบอกแล้วแกประเภทจังหวะฝีมือนะน้องน้ำตาลอ่ะ
เอา โอ้โหลุยเจียพยายามจะ เล็งต่อยหมัดแล้วครับ
อยู่ที่ว่ายืนระยะแล้วเป็นอย่างไรครับ ลุยเจียนี่ แกจะพยายามจะออกแบบ เทควันโดนะพี่อ้นนะ นี่ครับ
เวลาแกถีบนี่แกพยายามจะเอียงข้างนะครับโอ้โหพยายามจะสาวหมัด ตบด้วยฮุกซ้ายครับหลุยเจียแล้วทิ้งด้วยหมัดขวา น้อง
ดักด้วยศอกนะ
น้ำตาลก็มีศอกครับ
วันนี้แกต่อยละเอียดเลยครับน้ำตาล แต่ว่าอยู่ที่ว่ายืนระยะแล้วเป็นอย่างไรครับ
หลุยเจียขยับมาพยายามจะกระแทกหมัดแย็บซ้ายแต่เจอแย็บซ้ายของน้องน้ำตาลแล้วนี่ครับแข้งขวายังไม่โดนครับ
นี่จังหวะโอ้ต้องระวังหมัดนะต้องระวังหมัดนี่คืนด้วยหมัดคืนด้วยแข้งครับ
พยายามจะวนหนีออกข้างเลยครับดูครับ ว้าแข้งขวา หมายก้านคอเลยครับน้ำตาล หลุยเจียกระแทกหมัดแย็บซ้ายแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาโอ้โหเฉียวไปเหมือนกันครับ
นี่พยายามจะคืนด้วยศอกครับ ต้องระวังครับลูกถีบแบบนี้อ้าวเจอเอาคืนครับ
โอ้โห <laughs> ยอมที่ไหนครับน้ำตาล หลุยเจียกระแทกหมัดแย็บซ้ายน้องน้ำตาลเบียดเข้ามาวางซ้ายยังไม่โดนครับ
มีบาดเจ็บรบกวนครับแล้วก็ซ้ายหน้า หมดยกหมดยกครับ เอาละครับจิ้มหมัดขวาตบด้วยฮุกซ้ายคืนด้วยศอกครับ มา พยายามจะไล่จ้วงครับมาคืนด้วยแข้งขวาน้องน้ำตาล นี่ครับแข้งมาเจอหมัดคืนด้วยแข้ง แล้วก็พยายามจะถีบครับ ถีบไซถีบครับ เจอกระโดดถีบเหมือนกันครับ <laughs>
ยกที่3ครับ พละกำลังกับฝีมือโอ้โหจังหวะยัดด้วยแข้งขวาครึ่งแข้งครึ่งเข่าของน้ำตาลครับแล้วเดินหน้าลุย เตะขวาเจอหมัดอ่ะหลุยเจีย ลุยเลยครับโอ้โห
เอาละครับ วัดกันที่การยืนระยะแหละครับแบบนี้ครับ น้ำตาลปักด้วยศอกครับ โอ้โหพยายามจะ งัดศอกมาช่วยครับ
โอ้แล้วจังหวะวางแข้งซ้ายของแกแล้วทิ้งด้วยหมัดหลุยเจียนั้นพยายามจะสาวหมัดเข้าใส่ครับแต่น้องน้ำตาลนั้นรอจังหวะ แล้วมีศอกเสริมนะครับ
ต้องบอกว่ามา ลุ้นว่าอย่าหมดอย่าย่นอย่ายุบครับน้ำตาลครับพยายามจะเสียบครับนี่ครับ เขายาวๆครับ
เอาละครับขยับเข้าหาแล้วครับ บวกเลยครับหมัดกับเข่า นี่ครับก้าวเข้ามาเสียบแล้ววางแข้งขวา
ก็เดินแทงเดินเตะแล้วครับ นี่ครับแทงซ้ายครับ อ้าว เสียบซ้ายครับอีกคนพยายามคืนด้วยหมัดครับแข้งขวา
โอ้โหก้าวเข้ามาเสียบซ้ายเสียบซ้ายครับพยายามจะสวนด้วยหมัดขวานะครับหลุยเจอ ตบด้วยฮุกซ้ายปักด้วยศอกซ้ายคืนเลยครับ
โอ้โหครับเสียบเข่าขวาครับ นี่ชิงเดินก่อนครับน้ำตาลครับ ถอยไม่ได้ ต่อยถูกวิธีเหมือนกันครับ
โอ้โหมาแล้วครับจังหวะตัดล่างแล้ววางแข้งขวา หลุยเจียพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาเจอแข้งซ้ายสวนเอาแล้วก็เสียบด้วยเข่าซ้ายครับ
นี่ครับเสียบเข่าขวาเข่าซ้ายครับ เอาครับมาดูภาพช้าๆครับ จังหวะเตะขวาอีกคนก็ต่อย นี่จังหวะสาวเป็นชุดเจอศอกครับอ้าว หมัดขวา ซ้ายขวาครับ โอ้โห ต้องกอดไว้ก่อนครับน้ำตาลแล้วก็แทกแยบ และจังหวะเสียบของแกครับ ขึ้นแข้งขึ้นเข่าครับ สวนด้วยหมัดหลุยเจียแล้วก็ เสียบซ้ายเต็มๆครับโอ้โห พยายามจะตบด้วยฮุกโอ้เจอศอกซ้ายครับ
โอ้ศอกซ้ายเมื่อกี้โดนก็ตรงโหนกแก้มพอดีครับ ไม่แตกแต่ก็บวมเลยครับ ยกที่ 4 ครับ
มาแล้วครับมาดูอันสี่ครับโอ้โหแกเล่นศอกกลับเลยครับ น้ำตาล คือต่อยด้วยมั่นใจนะ แต่ต้องดูว่าพละกำลังครับ
โอ้จังหวะวางแข้งของน้ำตาลพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายหลุยเจีย แน่ พยายามจะหมุนศอกกลับแล้วครับน้ำตาลและวางซ้าย โอ้ความเร็วนี่ต้องบอกว่า เหนือกว่ากิ๊กหนึ่งครับแต่ความหนักความแรงนี่ อย่าประมาทแล้วครับหลุยเจียนั้นมีหมัดที่อันตราย
อย่าหมดนะต้องบอกว่าอย่าหมดอย่างเดียวครับ พยายามล็อกวงในตีไว้ก่อนครับ
เอายังเดินต่อครับ ขยับเข้ามาแม่พยายามจะเล่นงานด้วยหมัดแย็บแล้วครับหลุยเจียแต่ทิ้งด้วยหมัดขวา
ตบฮุกซ้ายครับโอ้โหเจอศอกกลับครับมา นี่ครับกล้าออกครับต้องบอกว่ากล้าออกครับเจอนักชกต่างชาตินี่
โอ้โหแล้วแกออกอาวุธนี่ต้องบอกว่าเป็นธรรมชาติเลยครับ น้ำตาลเสียบด้วยซ้ายขยับเข้ามาวางแข้งขวา โอ้โห มีบูมีบุญครับ
นี่ครับหมัดแข้งซ้ายครับ หลุยเจียเดินบ้างเดินบ้าง โอ้เจอแข้งซ้ายครับ เล่นฐานล่างแล้วก็เสียบซ้ายครับ
จังหวะเสียบขวาขยับเข้ามาเสียบซ้ายหลุยเจียพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาแล้วครับ เบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวาเจอแข้งซ้ายสวนครับ
เอาอย่านะอย่านะ เอาละมาดูภาพช้าๆครับแข้งขวาครับ พยายามจะต่อยหมัดเจอเสียบด้วยเข่าซ้าย ขึ้นแข้งขึ้นเข่าครับ โอ้และแกก็ไม่ถอยครับเดินเสียบซ้ายครับ นี่ครับซ้ายยาวโอ้โหขึ้นแข้งขึ้นเข่าครับ มาเจอฮุกลำตัวครับ <laughs>
เอาละครับเดินทางมาถึงยกสุดท้ายนะครับ ของมวยคู่ที่ 5 ของรายการ เข็มขัดแชมป์ จะอยู่ที่เอวของใครครับเดี๋ยวจับตาดูครับ
มาดูยกสุดท้ายครับ พยายามจะหลอกครับ เอาครับ เป็นนี่ครับ
โอ้โห
ศอกซ้ายศอกขวาครับ
โอ้กลัวที่ไหนครับน้ำตาลดูครับ หลุยเจียพยายามจะเร่งเครื่องต่อยหมัดนะครับแต่น้ำตาลสวนด้วยศอกคืนเลยครับ
ไม่มีหนีเหมือนกันครับ นี่พยายามจะแยบโอ้โหแล้วก็ศอกซ้ายครับ แข้งซ้ายครับ มาบวมปูดเลยครับบวมปูดเลยพี่อ้น
โอ้โห
พิษศอกเลยนะครับ
โอ้โห มาโดนมา ตลอดแล้วครับ จังหวะต่อยหมัดหลวมแล้วโอ้โหตรงหน้าปากหน้าผากเนี่ย
ปูดเลยครับ นี่ครับ
ปูดแต่ยังไม่แตกอ้าว
โอ้โห
พยายามจะเร่งเกมแล้วครับแต่น้ำตาลนี่เวลาแกโต้นี่โต้หนักๆแรงๆครับ
นี่ครับแยบรบกวนนะครับโอ้โหก็บวมเป่งเลยนะ
โอ้ บวมเป่งเลยครับ ตรงหัวคิ้วพอดีครับแม่พยายามจะ
โอ้โห พิษศอกครับพิษศอกนี่พิษศอกในยกที่5นะพี่อ้นนะ
ใช่ครับโอ้โหดูครับ
แต่ก็ต้องยอมหัวใจแกนะหลุยเจียนี่ยอมหัวจิตหัวใจแก
เอาแล้วครับ โอ้แกยัง ยังเดินลุยต่อเลยครับ โอ้น้ำตาลก็โต้ไม่หยุดเหมือนกันครับแข้งซ้ายมาเสียบด้วยขวาคืน
พยายามจะแยบพยายามจะวนหนีครับ
โอ้โห
spinning back fist ครับลูกนี้ครับต่างชาติชอบใช้วันนี้เจอของสาวไทยเด็กภูเก็ตครับ
โอ้โห ครบ5 ยกครับ และนี่ครับ ภาพแห่งความประทับใจนะครับ
โอ้โห
เรามาดูภาพช้าๆนะครับนี่ครับจังหวะเสียบขวาของน้ำตาล หลุยเจียสาวหมัดเข้าใส่เลยครับแต่เจอศอกซ้ายนี่ครับ แล้วเจอดอกนี้เข้าไปอีกดอกครับศอกซ้ายของน้ำตาล แล้วจังหวะเสียบด้วยเข่าขวาก็พยายามจะสวนด้วยหมัดขวานะครับหลุยเจีย และนี่ครับ spinning back fist ครับ
Ladies and gentlemen, after five round instruction, and the referee ยาศาสตร์คนเรียน สมเกียรติ ทิวาพัฒน์ and คุณากร ภักดีอักษร Give the same score. Give the winner 49 and lose 47. The winner by unanimous decision. And the winner, the new champion, Red Corner. And congratulations again for the winner, for the champion, Namtan Sit Kru Bird.